พี่น้อง ขอ คนมาพอคูเหมือน คูเหมือนของเห็ด เห็ดล่ม ประเทศอื่นเขาเจ้าเก็บเห็ดล่มอันนั้นไหมพี่น้องดู ป้าดพี่น้อง พอเขาบ่เคยเก็บเด้แต่ข่อยรู้ว่าอันนี้มันเป็นคูเหมือนจ้ะ เมืองปลาเพิ่นนะพี่น้องพูน เพิ่นกำลังสิขึ้นตูมแม่พี่น้องดู นี่เห็นไหม โอ้โหเห็ดหลายให้พี่น้องขาดู แต่ว่ากะ นี่ป๊อดโทมาหลายแท้ โอ้โหพี่น้องเห็ดเต็มป่าเลยป๊อดตัวขาวจันพานอยู่มองไปใส่กันมีแต่เห็ดพี่น้อง แต่ว่า บ่แม่นเห็ดกินได้ดอกจ้ะ ขาวเต็มป่าเลย โอ้ตายตายตาย มื้อนี้ออกมาตามล่าหาเบิ่งเห็ดอันขอนสนยังบ่ทันเห็นจากป่าเลยพี่น้อง ทางอื่นเขาเจ้าได้แกงแล้วแต่อันนี้บ่แม่นนะเนี่ย หลายแต่สิเป็นเห็ดพิษนะคะ เบิ่งเพิ่นขึ้นน้ำต้นมอดเลยไหมพี่น้องดู เฮ้ งามอ่ะพี่น้องธรรมชาติงาม กินไม่ได้หรอกค่ะ เฮ้ยนี่นี่พูนขึ้นไปหอนยอดดอแด้พี่น้องพูน ฮ่าฮ่า เห็ดเนาะ เห็ดกินไม่ได้ แต่งามแต่งาม โอ้ย เห็นเห็ดเบิร์ดโพลีพวกเอาบ่ได้อยู่สูงค่ะ เฮ้ยหลายให้ ถ้ามันเห็ดปวกมันสิคักนะพี่น้องเอาไปหมกแหม โอ้ย เห็นไหม ขายาวๆเสียงดังกรอบๆพี่น้องหักปะแหละปะแหละ ข้างในสิเป็นสีเทาคือเขาเป็นนั่นนั่นน้ำมือกันไหมพี่น้องนะไหม โอ้ยจับรถเถอะใส่ถุงมืออยู่ละนั่นเห็นปะ สีเทาเทา กินบ่ได้จ้ะ กินไม่ได้โอ้ย เพิ่งฝนที่ตกสองสามมือติดติดกันแล้วเปียกๆแฉะๆพี่น้อง แล้วอยากออกมาเบิ่งในป่ามั่ง ออกมาเบิ่งในป่าบ้าง โอ้ยป่าคือหกแถะบ่เข้าดอก บ่เข้าดอกอันนี้อยู่ติดถนนนะจ๊ะ เจอเห็ดพิษเจอเห็ดอะไรบ่ฮู้พี่น้อง เบิ่ง คล้ายๆกับตระกูล เห็ดหลินจือหรือป้ากับบ่ฮู้นะ เนี่ยสวยพี่น้อง อันนี้สิใหญ่ได้ทอฝาโอ่งเลยนะคะ เป็นว้าๆเลยเห็นเขาสมบูรณ์สุด โอ้เห็ดแดงน้ำหมากพี่น้องยังสมบูรณ์เลยเออ เห็ดแดงเห็ดแดงน้ำหมากหืมสวยอ่ะแต่มันมีดอกเดียวพี่น้องบ่พอสุกพอปน หวย โอ้ยโอ้ย มาเบิ่งอันนี้มันยางขอนนี่ นี่สวยพี่น้องแต่มันดอกเดียว ขอนนี้มีอะไรไหม เป็นพวกเห็ดยาจ้ะ เห็ดยานี่นี่นี่เห็ดยาพวกไอ้ เห็ดเกือกม้าพี่น้องนั่นเห็นปะ กำลังขึ้นเต็มขอนเลยนะ นี่อะไร นี่อะไร อ๋อนี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร เดี๋ยวนะเคยเห็น คนเก็บอยู่อยู่ประเทศสวีเดน บ่แมน แมน ไหนไหนไหน ฮะ ฮะ อันบ่แมน ไม่ใช่ ประเทศสวีเดนมันเก็บไข่ๆจังซี่แหละค่ะเพิ่นเฮ็ดไข่ดาว ขาสิเป็นสีดำ น้ำตาล แล้วก็สีจังซี่ แต่อันนี้ยังบ่ทันแมนจ้ะ อืมเต็มขอนเลยพี่น้องดู แค่แค่ก็เฮ็ดพิษอะจ้ะ แต่ก็สวยงามเนาะอืมหลาย